อร่อยแล้ว นะครับพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยข่อยขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยหิวหิวแม่พี่น้อง มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บแบบ ต้องใส่ผักเยอะๆถึงจะแซ่บ มันกินน้ำกันพี่น้อง แล้วก็ไปก่อน ขอตัวไปก่อนนะครับแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อร่อย โอเคพี่ สวัสดีครับพบกัน สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีวันนี้มานำเสนอเป็น น้ำปลาร้าทรงเครื่องนะผมหรือว่าภาษาลาวก็เรียกว่าข้าวปุ้นเนาะเป็น น้ำปลาแดก นะผมข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนั่นเองพี่น้องเป็นเมนูเจแบบไม่จำเจนะผมก็ใช้น้ำปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดี นะครับผม ผักเครื่องเคียงเราก็ตามอัธยาศัยของเราเลย เป็นวิธีทำที่ง่ายมากและก็อร่อยด้วยเราสามารถเพิ่มน้ำขึ้นไปได้นะครับผมรสชาติอร่อยสูตรนี้อร่อยจริงๆไม่ได้เค็มนะกำลังพอดีพอดีเราจะใส่ปลาร้ากันนะผมปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดีเนาะผมสั่งซื้อใน Lazada Shopee นะสั่งซื้อกันได้ใน Lazada Shopee นะบอกอย่างนี้ผมว่าเป็นคนขาย พิมพ์มาว่าร้านอาหารเจคุณยายทองดีนะครับผมปลาร้าเจนี้เป็นปลาร้าที่แบบ จะบอกว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดกันเสียนะครับผมแล้วก็ กลิ่นหอมของคนอีสานเลยผมเคยมีนิตยสารติดต่อผมมาด้วยนะ เราก็กะไปเป็นน้ำปลาร้านี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ให้น้ำมันเดือดเลยนี่น้ำปลาร้านะเรากินเนาะต้มน้ำปลาร้านะบ้านนอกเมื่อก่อนเนาะตอนที่ว่าเป็นกินปกติใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลตัดไป น้ำตาลตัดไปนะกะปริมาณเอาเนาะ ใส่น้ำตาลตัดไปเพราะว่ามันจะมีเค็ม ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนะครับผม เข้ากับปลาร้าที่เราใส่นะครับผม เพราะว่าซอสแม็กกี้ก็มีความกลมกล่อมอร่อยอยู่แล้วนะครับผม มันก็จะหอมนะพี่น้องเนาะ กินปลาแดกของข่อยแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง อร่อยจริงๆนะ มีนิตยสารติดต่อมาด้วยนะแต่ว่าผม ไม่ชอบออกบูธละกันคือแบบแค่นี้กับพออยู่พอกินแล้วนะ พริกป่นลงไป ผมใส่แบบนี้เลยเราจะใส่ทีหลังก็ได้แต่นี่ผมคือทำกินแบบ ใส่แล้วเลยนะพี่น้อง ประมาณนี้ ต้ม น้ำมันเดือด ให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง ปิดเตาเลย เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกัน เป็น ถั่วฝักยาวเนาะแล้วก็มาหั่นฝอยๆ เครื่องเคียงแล้วก็มีอันเนี้ย ผักก็ไม่พอพูดปั๊บก็ลืมเลยอันนี้ก็อะไรเรียกอะไรคือ สะระแหน่อันนี้ก็ใบนางรักแล้วแต่เราจะใส่แล้วแต่เราจะกินมีแตงกวาแล้วก็ใส่แตงกวาได้นะครับผมโอเคนะ ขนมจีนเส้นสดพี่น้อง ของศรีสะเกษแซ่บๆอุทุมพรอยู่ไหนไม่ใช่ศรีสะเกษดอก ใส่ไปนะครับผม หัวใจหลักคือตรงนี้ครับผม งา ดำงาขาวเนาะ เราก็จะราดน้ำปลาร้าลงไปเลยนะพี่น้อง นี่แหละ เราก็ทำจางๆได้นะ นี่ ชิมผมไม่ชิมเพราะว่าผม ลู่ตวงแล้วนะพี่น้องนี่เสร็จแล้วเราก็ใส่นี้ไป ใส่ไปเลยนี่ เรียบร้อย นี่ใส่ไปเลยนะครับผมอยากกินอะไรก็กินไปข่อยกระจัดจานบ่งามดอกปานไหนดอก ใส่งาลงไปนี่ งาดำงาขาวแล้วแต่เราเพื่อทานเพื่อสุขภาพและอีกอย่างมันเข้ากันพี่น้องเข้ากันเข้ากันพี่น้องแซ่บอีหลีนี่เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ ขนมจีนน้ำยาแซ่บๆพี่น้องเดี๋ยวจะทำให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บจะตายนี่ ถ้าเราไม่เผ็ดเราก็ใส่พริกเราใส่ทีหลังได้นะครับผมแค่นี้เอง อร่อยแล้ว นะครับพี่น้อง แซ่บแซ่บดิพี่น้องเอ้ย เนี่ยข่อยขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อข่อยหิวหิวแม่พี่น้อง มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บแบบ ต้องใส่ผักเยอะๆถึงจะแซ่บ มันเป็นน้ำกันพี่น้อง แล้วก็ไปก่อน ขอตัวไปก่อนนะครับแซ่บๆเยอะไปหน่อยเยอะ อร่อย โอเคพี่